เรอัลมาดริดยอมจ่าย ห้า ล้านยูโรแลกเซ็นเทรนต์ก่อนเวลานะครับ รายงานข่าวล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดครับบอกว่าทางเรอัลมาดริดครับดูเหมือนว่าจะยอมทำตามข้อเรียกร้องของลิเวอร์พูลเพื่อให้ได้เซ็นสัญญากับเทรนต์อาร์โนในช่วงต้นเดือนมิถุนายน เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนประกาศอำลาลิเวอร์พูลหลังหมดสัญญาวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะและตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเรอัลมาดริดได้เรียบร้อยแล้วสัญญาระยะเวลา ห้า ปีจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ทางการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ตามเรอัลมาดริดต้องการมีอเล็กซานเดอร์อาร์โนอยู่ในทีมในทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือว่าชิงแชมป์สโมสรโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกาที่จะเริ่มแข่งขันในช่วงกลางเดือนมิถุนายน ดังนั้นนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยจึงเปิดการเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อตกลงเงินชดเชยในการยกเลิกสัญญาและขอเซ็นสัญญากับเทรนต์อาร์โนก่อนกำหนด หนึ่ง เดือน เดิมทีคาดการตัวเลขน่าจะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านยูโรแต่อาจารย์ของเอล ชิริโกโตรายงานบอกว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ต้องการมากกว่านั้นก็คือ ห้า เท่า ตามรายงานก็บอกว่าเรอัลมาดริดครับจะยอมจ่ายเงินจำนวน ห้า ล้านยูโรให้กับลิเวอร์พูลแลกกับการได้เซ็นเทรนต์อาร์โนก่อนกำหนดนะครับก่อนหมดสัญญาเพียงไม่กี่สัปดาห์นะและหวังว่าจะมีผู้เล่นใหม่ สาม คน ให้ชาบีอลอนโซนะครับได้ใช้งานในศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับผมโอ้โหนั่นแหละฮะ ก็รอดูว่าจะจ่ายยังไงจะตกลงกับลิเวอร์พูลยังไง ในการเอาตัวเทรนต์อาร์โนไปก่อนกำหนด หนึ่ง เดือน น่าสนใจมากๆครับที่จะเอาไปเซ็นสัญญาก่อนแล้วก็จะเอาไปลุยศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพที่ประเทศสหรัฐอเมริการอดูได้เลย ไปดูข่าวสารกันต่อครับพี่น้องของอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ เอ่อฉะนั้นของโกนาเต้ก็มีความสุขดีนะฮะต่อให้สัญญาใหม่กับทางลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้านะครับ อ่ะมาดูโกนาเต้กันหน่อยถือว่ามีข่าวสารเอามาพูดถึงกันบ้างนะครับ ฉะนั้นของกองหลังคนนี้ครับถือว่ามีข่าวสารเรื่องสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้า แล้วสอแววจะย้ายฟรีอีกหรือเปล่าถ้าหมดสัญญากับลิเวอร์พูลไป ตอนนี้ครับก็ต้องรอดูเลยครับเพราะว่าทางโกนาเต้เองเขากำลังมีความสุขนะ ทางอิบราฮิมาโกนาเต้ครับกองหลังตัวเก่งจากลิเวอร์พูลนะยืนยันมีความสุขกับสโมสรแต่ยังต้องรอความคืบหน้าของสัญญาฉบับใหม่ กองหลังฝรั่งเศสรายนี้กำลังเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญาปัจจุบันและการเจรจายังคงดำเนินต่อไปตลอดทั้งฤดูกาลแต่สโมสรให้ความสำคัญกับการรักษาอนาคตของเวอร์จิล ฟานไดค์และก็โมซาลาห์ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้ต่อสัญญาใหม่ไปละสองปี การเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับโกนาเต้จะอยู่ใน list ลำดับต้นๆของริชาร์ดฮิลส์นะครับผอ.กีฬาของลิเวอร์พูลเองเมื่อจัดการเรื่องซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เสร็จสิ้นนะครับ โกนาเต้ก็พูดเลยครับเปิดใจเขาบอกว่า ผมรู้ว่าผมมีเป้าหมายมากมายกับสโมสรแห่งนี้นั่นก็คือการเป็นผู้นำการคว้าแชมป์ทุกรายการพูดตามตรงว่าผมมีความสุขมากที่นี่นี่เป็นการสนทนาอีกครั้งระหว่างสโมสรและเอเย่นต์ของผมเราจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าหรือผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่เราจะดูกันต่อไป คืบหน้าหรือเปล่าหรอไม่หรอกแต่เอเย่นต์ของผมได้พบกับสโมสรเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมบอกไม่ได้ว่าเอเย่นต์ของผมพูดอะไรกับผมแต่ใช่เราจะดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ นี่คือการเปิดใจนะครับการให้สัมภาษณ์ของอิบราฮิมาโกนาเต้นะเขาก็พูดเลยครับว่าเออเดี๋ยวก็ต้องรอดูแหละว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง เอริกเทนฮากขอไปไม่ใช่เอริกเทนฮากเอริกเซนนะครับขอพักผ่อนก่อนตัดสินใจเรื่องอนาคตขออภัยนะไม่ใช่เทนฮาก คริสเตียนเอริกเซนครับกองกลางทีมชาติเดนมาร์กลงเล่นให้แมนยูเกมสุดท้ายไปละและตอนนี้ยังไม่มีการตัดสินใจเลือกสโมสรใหม่ คริสเตียนเอริกเซนครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่จะหมดสัญญาและอำลาแมนยูเสร็จสิ้นเดือนมิถุนายนนี้โดยมิดฟิลด์วัยสามสิบสามปีอย่างเอริกเซนยิงจุดโทษเป็นประตูปิดท้ายให้ทีมชนะแอสตันวิลล่าล่าสุดนะครับ สองศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ และไม่ได้ร่วมเดินทางไปกับทีมไปเล่นเกม โพสซิชั่นนะครับโพโพสโพสซีซั่นนะครับในทวีปเอเชียด้วยนะที่เตะพรุ่งนี้ เมื่อถูกถามถึงสโมสรต่อไปเอริกเซนก็ตอบว่า อนาคตเหรอก่อนอื่นเลยผมจะมีช่วงวันหยุดพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็เล่นให้ทีมชาติหลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันว่าฤดูกาลหน้าจะเริ่มต้นกับสโมสรไหนมีตัวเลือกอยู่บ้างนะแต่ตอนนี้ยังไม่มีแผนการใดๆในหัวยังไม่ได้คิด ท่านี้ครับเอริกเซนเนี่ยย้ายมาร่วมทีมแมนยูแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง หลังหมดสัญญากับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดและจากการไปเล่นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนครบสัญญาสามฤดูกาล เอริกเซนเองลงเล่นไปแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดเกมรวมทุกรายการยิงได้แปดประตูนะครับก็ถือว่า เรียบร้อยนะครับทำภารกิจกับแมนยูเรียบร้อยแล้วก็เตรียมมองหาทีมใหม่ตอนนี้เขาก็บอกว่า ยังไม่ได้คิดเลยว่าจะไปเล่นกับทีมไหนอะไรอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าเขามีความสุขดีและตอนนี้ค่อยคิดอีกทีแล้วกันว่าจะไปลงเอยกับสโมสรไหนหลังจากนี้ ทีมใหม่ของเขานะครับรอดูเนาะ รอดูครับสถานการณ์ของคริสเตียนอีริกเซน นะครับก็ถือว่าเป็น กองกลางมากประสบการณ์คนหนึ่งครับที่มี ประสบการณ์โชคโชนอ่ะ ต้องบอกว่ามีประสบการณ์โชคโชน ที่เล่นในเวทียุโรปต่อไปได้แบบสักตอนนี้สามสามใช่ไหมก็ประมาณ สามสี่ สามห้าก็ยังสบายๆเนาะ บาเยิร์นมิวนิกครับเร่งคุยหวังจะเซ็นโจนาธานทาทันไปลุย สโมสรโลกนะครับ รายงานจากสปอร์ต สกายเยอรมันนะครับบอกว่าโจนาธานทาเนี่ยจะกลายเป็นสมาชิกใหม่ของบาเยิร์นแบบไม่มีปัญหาแต่บาเยิร์นเองครับยังคงต้องการให้เขาเนี่ยมาก่อนการไปแข่งฟีฟ่าคลับครับ รายงานบอกว่าบาเยิร์นกำลังเร่งเลยที่เอาตัวทามาเสริมทีมแบบหายห่วง หลังจากทาเองครับหมดสัญญากับทางเลโวเซนสิ้นเดือนมิถุนายน ทาบรรลุตกลงส่วนตัวกับบาเยิร์นเรียบร้อยและจะเซ็นสัญญากันแบบไม่มีค่าตัวตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามครับบาเยิร์นเองเนี่ยยังคงมีความพยายามที่จะหารือกับไบเออร์เลเวอร์เซนเรื่องการเซ็นสัญญาก่อนกำหนดเหมือนเคสของเทนอาโนกับทางมาดริดอ่ะ บาเยิร์นนะครับปรารถนาที่จะใช้งานทาในทัวร์นาเมนต์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือชิงแชมป์สโมสรโลกในช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ดังนั้นจึงมีการหารือเรื่องค่าธรรมเนียมในการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดหนึ่งเดือนของเทรนต์นี่ประมาณห้าล้านยูโรนะ ตามรายงานก็บอกว่าบาเยิร์นคาดหวังว่าจะตกลงตัวเลขกับทางเลเวอร์ได้หากทุกอย่างเรียบร้อยดีทาก็จะเข้ารับการตรวจร่างกายในสัปดาห์นี้เลยก่อนเซ็นสัญญาระยะเวลาสี่ปีเพื่อให้เริ่มต้นกับสโมสรใหม่ได้ในวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปอืม รอดูจะประสบความสำเร็จไหม <laughs> ในการคว้าตัวโจนาธานทาแบบก่อนกำหนดของบาเยิร์นมิวนิกนะครับพี่น้อง อ่ะขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารพี่น้องเดี๋ยวมีข่าวสารใหม่ๆเอามาอัปเดตให้ฟังแบบต่อเนื่องครับ